เหตุ ธรรมานะเหตุ ธรรมาสเหตุกาธรรมาอเหตุกาธรรมาเหตุสัมปยุตตาธรรมาเหตุวิปยุตตาธรรมาเหตุเจวธรรมาสเหตุกาจะสเหตุกาเจวธรรมานะจะเหตุเหตุเจวธรรมาเหตุสัมปยุตตาจะเหตุสัม ตาเจวธรรมานะจะเหตุนะเหตุโคปนะธรรมาสเหตุกาปิอเหตุกาปิสัพปัจจยธรรมาอปัจจยธรรมาสังขตาธรรมอสังขตาธรรมาสนิทัสสนาธรรมาอนิทัสสนาธรรมาสัพปติฆาธรรมอปติฆาธรรมาโรปิโนธรรมาอโร มาโลกิยาธรรมาโลกุตตราธรรมาเกนะจิวินยายาธรรมานะเกนะจิวิน ยาธรรมาอาสวะธรรมาโนอาสวะธรรมสาสวะธรรมังอนาสวะธรรมังอาสวะสัม ตาธรรมังอาสวะวิปยุตตาธรรมังอาสวะเจวธรรมาสาสวะจะสาสวะเจวธรรมาโนจะอาสวะอาสวะเจวธรรม อาสวะสัมปยุตตาจะอาสวะสัมปยุต เจวธรรมาโนจะอาสวะอาสวะวิปยุต โคปนะธรรมาสาสวะปิอนาสวะ ปิ สัญโยชนาธรรมาโนสัญโยชนาธรรมาส ญโยชนิยาธัมมาอสัญโยชนิยาธัมมาสัญโยชนะสัมปยุตตาธัมสัญโยชนะวิปยุตตาธัมมาสัญโยชนะเจวธัมมาสัญโยชนิยาจะสัญโยชนิยาเจวธัม โนจะสัญโยชนะสัญโยชนะเจวธัม สัญโยชนะสัมปยุตตาจะสัญโยชนะสัมปยุตตาเจวธัม โนจะสัญโยชนะสัญโยชนิยวิปยุต โคปนธัมมาสัญโยชนิยาปิอสัญโยชนิยาปิคันธาธัมมาโนคันธาธัมมาคันธนิยาธัมอคันธนิยาธัมมาคันธสัมปยุต มาคันธวิปยุตตาธัมมาคันธาเจวธัม คันธนิยาจะคันธนิยาเจวธัม โนจะคันธาคันธาเจวธัมมาคันธสัมปยุตตาจะคันธสัมปยุต เจวธัมมาโนจะคันธาคันธวิปยุต โคปนธัมมาคันธนิยาปิอคันธนิยาปิ โอคาธัมมาโนโอคาธัมมาโอคนิยาธัมมาอโนคนิยาธัมโอคสัมปยุตตาธัมมาโอควิปยุต มาโอคาเจวธัมมาโอคนิยาจะโอคนิยา ธัมมาโนจะโอคาโอคาเจวธัมมาโอคสัมปยุตตาจะโอคสัมปยุต เจวธัมมาโนจะโอคาโอคาวิปยุต โคปนธัมมาโอคนิยาปิอโนคนิยาปิ โยคาธัมมาโนโยคาธัมมาโยคนิยาอโยคนิยาธัมมาโยคสัมปยุตตาธัมมาโยควิปยุตตาธัมมาโยคาเจว ธรรม โยคนิยาจะโยคนิยาเจวธรรมาโนจะโย โยคาเจวธรรมาโยคสัมปยุตตาจะโยคสัม ตาเจวธรรมาโนจะโยคาโยคเวปยุต โคปนธรรมาโยคนิยาปิอโยคนิยาปิ เนวรณาธรรมาโนเนวรณาธรรมเนวรณิยาธรรมาอเนวรณิยาธรรม เนวรณสัมปยุตตาธรรมาเนวรณเว ธรรมาเนวรณาเจวธรรมาเนวรณิยาจะเนวรณิยาเจวธรรม โนจะเนวรณาเนวรณาเจวธรรมาเนวรณสัมปยุตตาจะเนวรณเวปยุต เจวธรรมาโนจะเนวรณาเนวรณเวปยุต โคปนธรรมาเนวรณิยาปิอเนวรณิยาปิ ปรามาสธรรมาโนปรามาสธรรม ปรามาทธรรมาอปรามาทธรรมาปรามาสสัมปยุตตาธรรมปรามาสเวปยุตตาธรรมาปรามาส วธรรมาปรามาทาจะปรามาทาเจวธรรม โนจะปรามาสาปรามาสวิปยุต ปนธรรมาปรามัทธาปิอปรามัทธาปิ สารัมมนาธรรมาอนาวรณาธรรมาจิตตา มโนจิตตาธรรมาเจตสิกาธรรมาอเจตสิกา มาเจตสัมปยุตตาธรรมาเจตเวปยุต ธรรมาเจตสังสัทธาธรรมาเจตวิสังสัต ธรรมาเจตสมุทฐานาธรรมาโนเจตสมุทฐานาธรรมาเจตสหคุโน มาโนเจตสหคุโนธรรมาเจตานุปริวัติโน มาโนจิตานุปริวัติโนธัมมาจิตตสัตตสมุทฐานาธัมมาโนจิตตสังสัต ทานาธัมมาจิตตสังสัตตสมุทฐานสหคุโนธัมโนจิตตสังสัตตสมุทฐานสหคุโนธัมมาจิตตสังตสมุทฐานานุปริวัติโนธัมมาโนจิตตสังตสมุทฐานานุปริวัติโนธัมมาอาชาติกาธัม พาหิราธัมมาอุปาทาธัมมาโนอุปาทาธัม อุปาทินนาธัมมาอนุปาทินนาธัมมาอุปาทานาธัมมาโนอุปาทานา ธัมมาอุปาทานิยาธัมมาอนุปาทานิยา อุปาทานสัมปยุตตาธัมมาอุปาทานเว ตาธัมมาอุปาทานาเจวธัมมาอุปาทานิยาจะอุปา นิยาเจวธัมมาโนจะอุปาทานาอุปาทานา ธัมมาอุปาทานสัมปยุตตาจะอุปาทานสัมปยุต เจวธัมมาโนจะอุปาทานาอุปาทานเว ตาโคปนธรรมาอุปาทานิยาปิอนุปาทานิยาปิ กิเลสธรรมาโนกิเลสธรรมาสังกิเลสิกา หาสังกิเลสิกาธรรมาสังกิเลธธรรมาอสังกิเลสธรรมากิเลสสัมปยุตตาธรรมากิเลสวิ ตาธรรมากิเลสาเจวธรรมาสังกิเลสิกาจะสัง สิกาเจวธรรมาโนจะกิเลสากิเลสาเจวธรรมสังกิเลธาจะสังกิเลธาเจวธรรมาโนจะกิเล กิเลสาเจวธรรมากิเลสสัมปยุตตาจะกิเลสสัม เจวธรรมาโนจะกิเลสากิเลสวิปยุตโคปนธรรมาสังกิเลสิกาปิอสังกิเลสิกาปิ ทัสสเนนะปหาตาภาธัมมานะทัสสเนนะปหาตาภาธัม ภาวนายปหาตาภาธัมมานะภาวนายปหาตา ธัมมาทัสสเนนะปหาตาภเหตุกาธัมมานะทัส นะปหาตาภเหตุกาธัมมาภาวนายปหาตาภเหตุกา มานะภาวนายปหาตาภเหตุกาธัมมาสวิตา ธัมมาอวิตากาธัมมาสวิจาราธัม อวิจาราธัมมาสาเปติกาธัมมาอาเปติกา มาเปติสหคตาธัมมานะเปติสหคตาธัมมาสุขาสหคตา มานะโสขสหคตาธัมมาอุเบกขาสหคตาธัม นะอุเบกขาสหคตาธัมมากามาวจราธัมมานะกามาวจราธัมมารูปาวจราธัม นรูปาวจราธัมมาอรูปาวจราธัมมานะอรูปา ธัมมาปริยาปันนาธัมมาอปริยาปันนาธัมมานิยานิกาธัมอนิยานิกาธัมมานิยตาธัมมาอนิยตาธัมสอุตตราธัมมาอนุตตราธัมมาสรณาธัม อรณาธัมมา